ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ลงสนามทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ และ สาม คู่เอกที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้คู่แรก Detroit Pistons ดวลกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เจ็ดโมงครึ่งครับ ส่วน แปดโมงต่อมาเป็น โอ เค ซี Thunder ดวลกับ Toronto Raptors ครับ และคู่สาย สิบโมงเช้าพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns ดวลกับ Utah Jazz ไปที่คู่แรกกันก่อนการพบกันระหว่าง Detroit Pistons กับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ โดยเจ้าบ้าน Pistons ชนะ ยี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบหก รั้งอันดับ เจ็ด ในสายตะวันออก ส่วน Sixers ทีมเยือนชนะ ยี่สิบ แพ้ สามสิบ เกมครับรั้งอันดับ สิบเอ็ด ในสายตะวันออกครับ ผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard อดีต draft อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮมจะได้ดวลกับไทริสแม็กซี่คู่นี้ส่วนตัวมองว่าสูสีกันมากครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วง top form ทั้งคู่ ส่วน shooting guard ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ดวลสามแต้มกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับ คู่นี้ก็ถือว่าสูสีมวยเกรดเดียวกันครับ ส่วน small forward อาเมนทอมสันจะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จช่วงหลังฟอร์มตกไปมากแต่อย่างไรก็ตามชื่อชั้นก็ยังดูดีกว่า ส่วน power forward น่าสนใจตัวเก่าอย่างโทเบียสแฮร์ริสจะได้ดวลกับเคอร์ชอนยาบูซาเล่ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นดีครับ แต่ส่วนตัวชอบแฮร์ริสมากกว่า และเซนเตอร์คู่วงในเป็นไฮไลท์ครับ ดาวรุ่งอย่างเจเลนดูเรนจะได้ดวลกับมหาเทพโจเอลเอมบีดหมายเลข ยี่สิบเอ็ด แน่นอนตำแหน่งนี้เอมบีดเหนือกว่าครับ ฝั่งเจ้าบ้านจะไม่มีแค่จาเดนไอวี่เท่านั้นส่วนเคทแคนนิงแฮมเป็น day to day ครับแต่คาดว่าจะลงสนามได้ ฟิลาเดลเฟียไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บสักเท่าไหร่ครับ Key MATCHUP วันนี้ครับขอหยิบยกการดวลกันระหว่างตำแหน่ง point guard ครับก็เป็น สอง ยอด point guard ของลีกอย่างเคทคันนิงแฮมดวลกับไทริสแม็กซี่โดยซีซั่นนี้ครับเคทคันนิงแฮม ยี่สิบห้าจุดหก แต้มต่อเกมครับส่วนไทริสแม็กซี่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าพอๆกันครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเคทครับส่วนแม็กซี่อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับประสิทธิภาพเกมบุกของดีทรอยต์ซีซั่นนี้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด ส่วนฟิลาเดลเฟียตกต่ำครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง เท่านั้นเนื่องจากเกมส่วนใหญ่จะไม่มีเอมบีดครับแต่ความแตกต่างในเกมนี้ครับเอมบีดจะลงสนามมาเป็นตัวจริงครับเพราะฉะนั้นเกมรุกของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์คงต้องดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดครับส่วนดีทรอยต์พิสตันครับเกมรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมซีซั่นนี้ฟิลาเดลเฟีย หนึ่งร้อย สิบสองจุดหก คู่นี้เป็นมวยที่สูสีมากครับออกได้ทุกหน้าไปในแนวสกอร์สูงกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ ปลอดภัยกว่ายืนฝั่งสูง ส่วนคู่ที่ สอง วันนี้การพบกันระหว่างบาสค่อนข้างห่างชั้นโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันตกดวลกับโตรอนโตแรปเตอร์ทีมอันดับ สิบสาม ของสายตะวันออก โดย โอ เค ซี ชนะ สี่สิบ แพ้ เก้า เกมเท่านั้นครับยืนหนึ่งนะฮะ ส่วนโตรอนโตแรปเตอร์ชนะ สิบหก แพ้ สามสิบห้า ผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard มหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ดวลกับโอเมนูเอลควิกลี่ครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับเชเหนือกว่ามาก ส่วน shooting guard วันนี้เป็นลูเจนส์ดอทครับขยับมาเล่นตำแหน่งนี้ดวลกับเกรดี้ดิกคู่นี้มองว่าสูสีครับลูเจนส์ดอทจะได้เรื่องความดุดัน Small forward จาเลนวิลเลียมส์ครับจะได้ดวลกับจาโคบี้วอเตอร์ลงสนามแทนอาร์เจแบเรตตำแหน่งนี้ห่างกันมากครับจาเลนวิลเลียมส์เหนือกว่าเยอะ ส่วนเชตโฮมเกรนครับวันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับหลังจากที่เจ็บมานานครับดวลกับสกอตตี้บานส่วนตัวก็ยังมองว่าเชตโฮมเกรนเหนือกว่าแม้จะพักยาวไปนานครับเซนเตอร์คุมในเป็นไอเซียฮาเทนสไตน์ดวลกับออร์แลนโดโรบินสันคู่นี้ฮาเทนสไตน์ก็ถือว่าเก่งกว่ามากครับโดย โอ เค ซี มีตัวหลักตัวเจ็บคือเคสันวอลเลสครับส่วนโตรอนโตแรปเตอร์เป็น อาร์ เจ แบเรตวันนี้ key MATCHUP เป็นการดวลกันระหว่างยอด point guard ของลีกเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ซีซั่นนี้ สามสิบสองจุดแปด แต้มต่อเกมครับ ดวลกับทางด้านสกอตตี้บาร์นในตำแหน่ง power forward ครับ สิบเก้าจุดเก้า แต้มต่อเกมเท่านั้นซีซั่นนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal ของเชอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ครับ ส่วนสกอตตี้บาร์นอยู่ที่ สี่สิบห้า โดยเกมบุกของ โอ เค ซี เป็นอันดับ ห้า ของลีกครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก แต้มต่อเกมครับ เกมรับอันดับหนึ่งของลีก หนึ่งร้อยสี่จุดหก แต้มต่อเกมเท่านั้นในการเสียสกอร์ครับ เทียบกับโตรอนโตแรปเตอร์ก็ห่างกันหลายชั้นจริงๆครับ ทุกสำนักจึงมองว่า โอ เค ซี วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อทางด้านโตรอนโตแรปเตอร์ถึง สิบแปดจุดห้า แต้มครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงและเสี่ยงมากครับ แต่อย่างไรก็ตามครับการกลับมาลงสนามเกมแรกของเชตโฮมเกรนในเกมนี้ครับ และสภาพบาสที่ค่อนข้างจะต่างกันมากครับโตรอนโตแรปเตอร์ไม่มีประตูจะสู้ครับ ไม่สามารถเจาะ โอ เค ซี ได้อย่างแน่นอน วันนี้จะข้ามฟาก สิบแปดจุดห้า แต้มได้ยืนฝั่ง โอ เค ซี ขยี้ยับ ส่วนคู่ สาม ครับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันดวลกับบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊ส โดยเจ้าบ้านครับฟินิกซ์ซันชนะ ยี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบห้า เกมรั้งอันดับ เก้า ในสายตะวันตก ส่วนยูทาห์แจ๊สอันดับ สิบสี่ ในสายตะวันตกชนะ สิบสอง แพ้ไป สามสิบเจ็ด เกมครับ line-up แบบตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard เป็นไทอุสโจนจะได้ดวลกับไอเซียคอยเลียครับ ส่วนตัวมองว่าไทอุสโจนเหนือกว่า ส่วน shooting guard เดวินบุ๊กเกอร์จะได้ดวลกับมือสกอร์ของแจ๊สอย่างเคยอนเต้จอสแน่นอนชื่อชั้นและฝีมือคงสู้บุ๊กเกอร์ไม่ได้ Small forward เป็นแรนดันครับดวลกับลารีแมคคาเนน ส่วนตัวน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวครับที่ทางด้านแจ๊สเหนือกว่าซัน Power Forward ครับเควินดูแรนครับมหาเทพจะได้ดวลกับจอห์นคอลลินส์จอมดุดันครับ เควินดูแรนก็คงดีกว่าแบบไม่ต้องเทียบ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในนิกริชาร์ดครับที่เพิ่งเทรดมาจาก Charlotte ครับจะได้ดวลกับวอลเกอร์เคสเลอร์ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสูสีมากครับเป็นดาวรุ่งมีความสดทั้งคู่ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านไม่มีปัญหาครับ รอเช็คแค่เควินดูแรนต์เท่านั้นสถานะ Day to Day แต่คาดว่าจะลงครับ วันนี้ผมหยิบยก shooting guard มาดวลกันระหว่างเดวินบุ๊กเกอร์กับเคยอนเต้จอช โดยบุ๊กเกอร์ซีซั่นนี้ ยี่สิบหก แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้า ครับ ส่วนทางด้านเคยอนเต้จอช สิบหกจุดสี่ แต้มต่อเกมในซีซั่นนี้เปอร์เซ็นต์ field goal สามสิบเก้า ครับสถิติก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลห่างชั้นกับเดวินบุ๊กเกอร์ครับ โดยทีมเรตติ้งเกมบุกของฟินิกซ์ซัน หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์ แต้มต่อเกมครับ ก็เป็นอันดับ สิบสี่ ของลีกครับ เกมรับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ แต้มต่อเกมครับ แต่ทางด้านยูทาห์แจ๊สเองครับ มีเกมรับที่ค่อนข้างจะยอดแย่ในซีซั่นนี้ครับ เสียแต้มถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก แต้มต่อเกมครับ เกมรับห่วยอันดับ ยี่สิบหก ของลีกครับ และด้วยองค์ประกอบนี้ครับฟินิกซ์ซันดูดีกว่าทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับในซีซั่นนี้ก็มองว่าฟินิกซ์ซันเองก็แพ้มาหลายเกมรวดแล้วครับ เกมนี้น่าจะเน้นแบบเต็มที่ครับ แม้จะเป็นต่อค่อนข้างแพงแต่วันนี้น่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งซันชนะอย่างน้อย แปด แต้ม สรุปทัศนะจารย์เจทั้ง สาม คู่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มีบาส เอ็น บี เอ ลงสนามทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ และ สาม คู่ที่สรุปมาให้เป็นดีทรอยต์พิสตันดวลกับฟิลาเดลเฟียยืนฝั่งสูงกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ คู่ที่ สอง โอ เค ซี ห่างชั้นกับแรปเตอร์ครับ ชนะเกิน สิบแปด แต้ม และคู่สุดท้ายซันชนะแจ๊สได้อย่างน้อย แปด คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ